สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะวันนี้ผมบิวเพชรยนต์นะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว มีอัลติสเข้าใหม่นะครับ สีขาวนะฮะ เป็น 1.6 ตัว G ปี 2017 นะครับสำหรับตัวนี้ ไมล์น้อยๆเลย ไมล์70,000 เท่านั้นนะครับ ไมล์70,000 เดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะฮะว่าไมล์70,000 จริงหรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 475,000 บาทเท่านั้นเองนะครับกับรถปีใหม่ๆ และไมล์แค่ 70,000 สีขาวหายากด้วยนะครับนะฮะรายละเอียดตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับมีตำหนิตรงไหนหรือเปล่าอะไรยังไงเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับผมแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะฮะยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับให้พี่ๆได้ดูรถสดๆกันเลยสภาพสดๆนะฮะก่อนปรับสภาพเลยนะครับว่ามีแผลตรงไหนนะครับอะไรยังไงหรือเปล่านะครับแต่รับรองไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับโอเค ไปเริ่มกันเลยนะฮะฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับที่ผมนำมารีวิวให้ชมทุกวันเลยโอเคนะครับ สำหรับไฟหน้านะครับ Altis 1.6 ตัว G ตัวนี้นะครับยังเป็น multi-reflector อยู่นะครับนะฮะเป็นไฟหลอดแบบนี้นะครับ multi-reflector นะฮะแต่สภาพไฟน่ะสวยนะครับไม่มีร่องรอยแตกแรงงานะครับไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะคิ้วโครเมียมนะครับอยู่ครบปกติ นะครับ กระจังหน้า 2 เส้นนะครับโครเมียมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางเนาะ เลขทะเบียนก็ได้เลขทะเบียนนี้กันไปเลยนะครับ 9745 กรุงเทพมหานครนะฮะกันชนหน้าเป็น no back นะครับ นะครับแบบนี้เลยสวยๆนะฮะรายละเอียดของสีตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยนะครับรถเดิมๆนะไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรมาไม่ได้มีกลับสีมานะครับ 1.6 ตัว G สีขาวนะหายากนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ถูกโฉลกกับรถสีขาวนะครับกำลังมองหาอยู่นะฮะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนรถปี 17 นะฮะก็ผ่านมาแล้ว 5 ปีนะครับแต่วิ่งไปแค่ 70,000 โลเท่านั้นนะครับผมว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับกระจกมองข้างนะฮะสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวปกตินะครับติดมาด้วยนะฮะมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับตกแต่งด้วยแถบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับสวยๆเนาะโอเคนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับติดฟิล์มมานะฮะ โลโก้โตโยต้าติดอยู่นะครับครบถ้วนนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบาน อะไหล่แท้หมดนะครับไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรมานะฮะสำหรับตัวรถคันนี้นะครับไมล์เพียง70,000เท่านั้นนะครับใช้งานมาน้อยมากนะครับสำหรับรถ 5 ปีเนาะ นะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับสวยสมบูรณ์นะครับจะมีตรงนี้ก็ที่เป็นรอยตำหนินะครับที่ให้เห็นเนาะนี่ให้เห็นตรงนี้เป็นรอยสีลอกนะครับ สีถลอกแล้วกันนะครับแล้วแต่จะเรียกกัน นะครับตรงนี้เราเก็บงานให้นะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับได้รถออกไปเนี่ยสวยเนียนกริบแน่นอนนะฮะไอ้พวกรอยแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะแต่ที่ถ่ายให้เห็นวันนี้ก็เพราะว่าให้ดูนะครับว่ารถไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำอะไรมานะครับรถเดิมๆเลยนะฮะแต่รถมือสองนะครับต้องเข้าใจกันด้วยอาจจะมีรอยถลอกสีลอกนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะนอกนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับสวยสมบูรณ์นะครับไฟท้ายนะฮะคิ้วฝากระโปรงนะครับโครเมียมไฟท้ายแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะฮะสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกอะไรนะครับรถเดิมๆนะฮะรถเดิมๆเลยนะครับ 1.6 ตัว G โลโก้ติดอยู่ครบถ้วนนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลัง ที่เก็บของด้านหลังนะครับแล้วก็โครงสร้างรถด้านหลังด้วยนะฮะว่ารอยซีลเป็นอาร์คอะไรยังอยู่ปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปชม นะครับ ด้านหลังนะครับ โอเคแต่เดี๋ยวไปเริ่มที่ฝากระโปรงก่อนนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับหัวน็อตไม่เคยถูกไขมานะครับแบบนี้เลยนะฮะอาจจะมีร่องรอยอารยธรรมบ้างนะครับสิ่งสกปรกนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะรถมาสภาพแบบเดิมๆเลยนะฮะผมยังไม่ได้รถยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรนะครับผมมาถ่ายให้ดูก่อนเลยนะครับเพื่อจะได้สร้างความมั่นใจให้พี่ๆเนาะนะครับว่ารถเนี่ยมันเดิมมาอยู่แล้วนะครับไม่ได้ผ่านการตกแต่ง องค์ทรงเครื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับรอยซีลนะครับรอยซีลทางมะพร้าวด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คนะครับนะครับคมๆกลมๆอยู่ปกตินะครับสวยๆงาม นะฮะ ซูมไปให้เห็นนะครับซูมไปให้เห็นนะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ เดิมๆเลยนะฮะรอยซีลทางมะพร้าวอะไรอยู่ครบถ้วนนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนโอเคนะฮะสำหรับด้านหลังเคลียร์นะครับช่องเก็บของด้านหลังกว้างใหญ่นะครับปกติดีนะครับ นะฮะ ตัวรถเนียบแน่นสนิทอะไรปกติทุกอย่างนะครับ กันชนนะฮะปกตินะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูกันต่อในส่วนของด้านในนะครับด้านในห้องคนขับนะครับ นะฮะห้องโดยสารด้านในนะครับให้ดูนะครับว่าโลโก้ Toyota เนี่ยติดอยู่ครบถ้วนนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับ ภายในนะครับภายในเป็นสีเบจนะครับเป็นสีดำตัดสีเบจแบบนี้นะครับในส่วนของภายในนะฮะกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับระบบ central lock นะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับปุ่ม Engine Start นะครับปุ่ม Push Start นะครับเพราะว่าเป็นกุญแจ Smart Keyless เนาะสำหรับ 1.6 ตัว G พวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ multifunction นะครับเดิมๆจากโรงงานแทบจะไม่มีร่องรอยการสึกหรออะไรเลยนะครับสวยสมบูรณ์เลยนะครับดูเลขไมล์นะครับเลขไมล์ 72,000 โลนะครับรถไป17นะครับกับไมล์ 72,000 โลนะฮะผมค่อนข้างว่าสวยสมบูรณ์นะครับผมบอกเลยนะฮะเบาะหนังสีเบจนะครับเบาะหนังสีเบจนะครับมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ อาจจะรอยดำๆอะไรพวกนี้นะครับเราจัดการให้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราไปหุ้มหนังให้ใหม่ได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับเบาะหนังนะฮะแต่เดิมๆเขามาอยู่แล้วเนี่ยนอกจากรอยยับรอยอะไรเนี่ยก็สวยสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับไม่ได้มีรอยขาดอะไรนะครับก็มีรอยยับตามการใช้งานเนาะ ประมาณนี้นะครับหลังคาดูนะครับ นะฮะไม่มีรอยสกปรกอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีรอยขีดรอยข่วนเนาะเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆโอเคนะฮะนี่นะครับสำหรับ กันแดดนะครับที่กันแดดก็ยัง พลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะนะครับในส่วนของเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นเป็น CD FM AM AUX USB ได้หมดแล้วนะครับอยู่ในส่วนของตรงนี้นะฮะระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์อนาล็อกนะครับ4ระดับเนาะแอร์เย็นเจี๊ยบไม่ต้องห่วงนะครับเราเช็คให้ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับเรื่องพวกนี้นะฮะแอร์ไม่เย็นเติมน้ำยาน้ำยาเช็คให้หมดครบถ้วนนะครับเกียร์ CVT 7 speed นะครับเกียร์ออโต้นะฮะพลาสติกเกียร์ซีลเกียร์ยังไม่ได้แกะเลยด้วยซ้ำนะครับ ค่อนข้างจะเดิมๆเลยนะครับรถนะฮะคอนโซลนะครับเดิมๆนะครับสีเบจเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดอะไรทั้งสิ้นนะฮะไม่มีรอยแตกกระเทาะอะไรทั้งนั้นนะครับ เดิมๆให้ดูแบบเดิมๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ push start นะครับเหยียบเบรกนะฮะกดปุ่ม push start นะครับ โอเคเครื่องยนต์เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับนี่นะครับไมล์ 72,000นะฮะสบายๆนะครับกับรถปี17นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อด้วยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะช่องวางกงช่องวางแก้วปกติดีทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับตัวรถ อัลติส 1.6 ตัว G ปี17สีขาวคันนี้นะครับสวยสมบูรณ์เลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับด้านหลังนะครับ เบาะหนังสวยสมบูรณ์นะครับแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะครับมีรอยเปื้อนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะรถสภาพเดิมๆนะครับรถสภาพเดิมๆไม่ได้ทำอะไรมานะครับแอร์แบ็ก7คันนะแอร์แบ็ก7ลูกนะครับสำหรับคันนี้เนาะประมาณนี้นะครับด้านหลังนะฮะ ประมาณนี้เลยรถสวยสมบูรณ์นะครับดูโครงสร้างของ พวกประตูนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆเดิมๆเลยนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเพชรยนต์เรารับประกันนะฮะแล้วก็รับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับระบบไฟฟ้าอะไรอีกทั้งคันเลยนะครับ รับประกันให้ด้วยนะฮะซื้อไปไม่ต้องห่วงนะครับสติ๊กเกอร์โรงงานติดอยู่ครบนะครับ หัวน็อตไม่เคยถูกไขนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ต่อด้วย ไปดูห้องเครื่องนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะคันนี้นะครับอัลติส 1.6 ตัว G สีขาวคันนี้นะครับปี 17 นะฮะไมล์ 70,000 เท่านั้นนะครับราคารถอยู่ที่ 475,000 บาทเท่านั้นนะฮะลองดูนะครับลองดูติดต่อหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ต่อนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคครับมาต่อกันในส่วนของ ห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์และห้องเครื่องนะฮะเครื่องยนต์นะครับเป็น Duo VVTi นะฮะเครื่องยนต์ถึกอึดทนนะครับของ Toyota นั่นเองนะครับ 1.6 ลิตรนะครับ 1,598 ประมาณนี้นะครับ cc นะฮะสำหรับ cc มันจะไม่เต็มจริงๆเขาก็เรียกเครื่อง 1,600 ถูกไหมฮะแต่แล้วจริงๆอ่ะตัว cc จริงๆอ่ะมันก็ 1,590 กว่าๆนะครับมันไม่เต็ม 1,600 อยู่แล้วนะฮะสำหรับรถทุกคันนะทุกรุ่นจะเป็นอย่างนี้หมดเนาะนะครับ นะครับฝากระโปรงเดิมๆนะฮะหัวน็อตไม่เคยถูกขายมานะครับฝากระโปรงเดิมๆเดิมจากโรงงานเลยนะฮะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมานะครับสำหรับคันนี้นะครับคันไหนตรงไหนเปลี่ยนอะไรนะครับผมแจ้งตามตรงนะครับรถเดิมบอกเดิมนะฮะตรงไหนไม่เดิมบอกไม่เดิมนะครับมีรอยตรงไหนก็ให้ดูเห็นๆนะครับสติกเกอร์มอกสติกเกอร์โรงงานติดอยู่ครบนะครับ นะฮะโครงสร้างรถเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับไว้ใจกันได้เลยนะฮะชื่อเพชรยนต์รับประกันอยู่แล้วนะครับนะฮะ ถึงจะไม่มั่นใจผมนะครับสมมติถ้าเกิดพี่ๆไม่มั่นใจผมขึ้นมานะฮะก็ขอให้มั่นใจในตัวบริษัทเพชรยนต์นะครับบริษัทไม่เอาชื่อเสียงตัวเองมาเสียเล่นๆถูกอยู่แล้วถูกไหมครับรถเดิมๆแน่นอนนะฮะสบายใจได้นะฮะรับประกันเครื่องเกียร์นะฮะรับประกันเครื่องเกียร์แบตเตอรี่ระบบไฟฟ้านะครับรับประกันให้หมดเลยนะฮะ โครงสร้างรถเดิมๆนะครับเดิมๆเลยเม็ดอาร์ครอยซีลอยู่ครบปกติหมด นะครับก็สำหรับคันนี้เนาะ นะฮะอัลติสนะครับ 1.6 ตัว G ปี 2017 นะครับสีขาวหายากนะครับราคา 475,000 บาทไมล์วิ่งมาที่ 72,000 โลเท่านั้นเองนะครับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับคันนี้น่าสนใจนะฮะก็ฝากกันไว้ด้วยนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผมเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะฮะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 475,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท 9,000 นะครับสำหรับคันนี้ 8,000 กว่านะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เนาะแผ่นผ่อนได้นานถึง 84 งวดนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะฮะฟรีดาวน์แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้จัดได้เต็มนะครับจัดได้ล้นอยู่แล้วนะฮะ นะครับฝากไว้กันเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับในตัวรถคันนี้นะครับอัลติส 1.6 ตัว G ปี 2017 สีขาวหายากคันนี้นะฮะไมล์ 70,000 เท่านั้นราคา 475,000 นะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมยังไงผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ผมนำมารีวิวให้ชมทุกวันเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ